Donovan Story
สวัสดีครับทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายไปนะครับหลายวันนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็จะมาลงคลิปนะครับในหัวข้อการเรียนเรื่องนะครับคำศัพท์หมวดหมู่อาชีพนะครับในภาษาจีนกันนะครับ เอาล่ะต้องขอบอกว่านะครับคำศัพท์ที่ผมจะสอนต่อไปนี้เนี่ยนะครับมีระดับที่ผสมปนเปกันนะครับ น่าจะระดับ หนึ่ง ถึงระดับ เก้า เลยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าคำศัพท์ ทั้งหมดที่ผมสอนเนี่ยนะครับจะอยู่ในระดับไหนบ้างนะผมก็เลยขอควบรวมเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในหมวดหมู่อาชีพนะครับ ซึ่งอาชีพภาษาจีนก็คืออะไรครับจือเย่นะครับแปลว่าอาชีพนั่นเองนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยครับกับคำเบสิกพื้นฐานสุดๆนะครับที่นักเรียนทุกคนเนี่ยต้อง ใช้กันนะครับ นักเรียนคืออะไรครับ สอบถามก่อนนะครับ ลองคิดดูว่านักเรียนเนี่ยภาษาจีนคืออะไรนะครับ นักเรียนก็คือ学生ใช่ไหมครับ ส่วนคุณครูล่ะ คุณครูก็คือเหล่าชื่อนะครับ学生เหล่าชื่อเนี่ยเป็นคำพื้นฐานที่คนเรียนจีนเนี่ยจะต้อง รู้จักไว้นะครับ เอาล่ะเหล่าชื่อคือคุณครูนะครับ ข้างล่างเนี่ยผมก็จะลองเขียนเป็นประโยคนะครับไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกดหยุดคลิปนะครับ แล้วก็ลองอ่านดูว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะยังไม่ต้อง อ่านพินอินนะครับ ลองอ่านตัวจีนก่อน ถ้าไม่ได้ก็ลองอ่านพินอิน แล้วก็ลองแปลดูนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเรียนรู้ศัพท์อื่นๆนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ老师您叫什么名字老师您叫什么名字นะครับ คุณครู คุณครูครับนะครับ คุณครูเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ถามว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยเราจะฟังดูแล้วแปลกๆใช่ไหมครับ แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยประโยคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสุภาพนะครับมากๆเลยแหละนะครับ老师คุณครูครับนะครับ您叫什么名字จะเห็นว่าเวลาผมใช้คำว่า您เนี่ยนะครับ ถามว่าเราใช้คำว่าหนีได้ไหมนะครับ你叫什么名字ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้您เนี่ยนะครับ คือเรามองว่าคุณครูเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่อาวุโสกว่านะครับ เป็นผู้ที่มีความรู้มากกว่านะครับ เราจึงให้เกียรติโดยการใช้คำว่า您แทนแทนคำว่าหนีนะครับ您叫เจียก็คือเรียกนะครับ เรียก什么名字什么ก็คืออะไร名字ก็คือชื่อนะครับ คุณครูเนี่ย ถูกเรียกชื่อว่าอะไร จึงแปลเป็นภาษาไทยว่าคุณครูเนี่ยชื่ออะไรนะผมจะพยายามที่จะแปลนะครับคำศัพท์ภาษาจีนเนี่ยโดยรวมให้เข้าใจคร่าวๆก่อนนะเพื่อๆจะได้เริ่มที่จะเข้าแก๊ปเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ您叫什么名字นะครับคุณครูเนี่ยชื่ออะไรครับนะสามารถใช้คำนี้ได้นะครับ เวลาเราไปถามนะเจอคุณครูคนใหม่นะครับ สามารถใช้คำนี้ได้นะครับ ต่อมา医生医生แปลว่าคุณหมอนะครับ 你应该去看医生你应该去看医生นะครับ你ก็คือคุณนะครับคุณเนี่ย应该应该แปลว่า应该แปลว่าควรนะครับควรจะนะครับควรจะ去看去ก็คือไป看ก็คือดูใช่ไหมครับไปดูคุณหมอนะครับแปลเป็นไทยฟังแล้วแปลกๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้คำว่า看医生เนี่ยนะครับ看医生เนี่ยก็คือเวลาเราเอามาใช้เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราไปหาหมอนะครับเวลาเราไปหาหมอเนี่ยก็คือเราก็ต้องไปพบหมอถูกไหมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูเวลาเราเราป่วยหรือว่าเรามีอาการที่แปลกขึ้นมาเนี่ยเวลาเราไปหาหมอเนี่ยสุดท้ายนะครับเราก็จะต้องไปพบกับคุณหมออยู่ดี ไปดูคุณหมอนะครับว่าเออคุณหมอจะเออมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับปวดหัวมีเสมหะไหมนะครับก็คือไปพบคุณหมอนั่นแหละนะครับส่วนอิงกายนะครับอิงกายเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้กับบริบทเหมือนภาษาไทยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเวลาเราใช้คำว่าควรจะนะครับหรือว่าควรเนี่ยเพื่อนๆใช้ยังไงอิงกายก็ใช้อย่างนั้นเลยนะครับอ่าเช่นเราเห็นเพื่อนคนนึงเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าอ่อนเพลียมากนะครับดูอาการแล้วเขาเนี่ยต้องไปกินข้าวแล้วก่อนมาทำงานนะครับแล้วก็สามารถบอกแล้วก็สามารถบอกเขาได้ว่า你应该你应该去吃饭ก็คือเอ่อคุณเนี่ยควรจะไปทานข้าวก่อนนะนะครับอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะครับอิงกายเนี่ยแปลว่าควรนะครับเอาละต่อมา护士นะครับ护士ก็คือพยาบาลนะครับ护士在医院นะครับ医院ก็คือโรงพยาบาลนะครับ在คืออยู่ที่นะครับก็คือเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับต่อมาจิงฉาจิงฉาก็คือตำรวจนะครับจะเห็นว่าตัวจิงฉาเนี่ยเขียนยากนะครับเขียนแบบโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราเอาคำศัพท์ไว้ก่อนดีกว่านะครับ这个警察帮助了很多人นะครับ这个警察帮助了很多人这个警察แปลว่าตำรวจคนนี้นะครับ警察แปลว่าตำรวจใช่ไหม这个警察จึงสื่อได้ว่าเอ่อตำรวจคนนี้เนี่ยนะครับ帮助了ช่วยผู้คนนะครับ很多人帮助了很多人很多人ก็คือ很多คือเยอะใช่ไหมครับ很多คือเยอะนะครับ人ก็คือคนคนเยอะนะครับ帮助了很多人คือช่วยคนไว้เยอะนะครับตำรวจคนนี้เนี่ยช่วยเหลือผู้คนไว้มากมายนั่นเองนะครับต่อมา 士兵นะครับ士兵ก็คือทหารนะครับใกล้เคียงกับตำรวจนะครับอันนี้เป็นอาชีพหลักๆนะครับ士兵ก็คือทหารนะครับ我看到士兵站在门口นะครับ我看到นะครับ我คือฉันฉันน่ะตัวฉันนะครับ看到ก็คือ看ก็คืออะไรครับ看คือมอง到คือถึงใช่ไหมครับ看到จึงเป็นคำรวมแปลว่ามองเห็นนะครับฉันมองเห็น士兵เนี่ยนะครับทหารเนี่ยจ้านจ้านคือจ้านก็คือการยืนนะครับยืนอยู่ที่ไหนล่ะจ้านจ้ายยืนอยู่ที่เหมือนโขนะเหมือนก็คือประตูโขนี่แปลว่าปากนะครับ ฉันมองเห็นทหารยืนอยู่ที่ปากประตูนะครับ ปากประตูที่จริงเหมือนโขก็คือตัวหน้าประตูนั่นแหละตรงบริเวณทางเข้านะครับ โอเค ต่อมา厨师แปลว่าพ่อครัวนะครับ他是一个很好的厨师นะครับ ถ้าเขาเนี่ยนะครับ เป็นพ่อครัวที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ ถ้าท้าก็คือเขาผู้ชาย ชื่อก็คือเป็นใช่ไหมครับอีเกอร์นะครับก็คือหนึ่งคนนะครับเหินห่าวคือเหินคือมากห่าวคือดี ดีมากนะครับ เตอะ เตอะแปลว่าของนะครับ ใช้เป็นการใช้เป็นคำขยายนะครับว่า ดีมากของอะไรล่ะ ของการเป็นพ่อครัวนะครับ เป็นชูชื่อนะครับ เหินห่าวเตอะชูชื่อก็คือเป็น พ่อครัวที่เก่งมากนะครับ ต่อมา 歌手歌手ก็คือนักร้องนะครับ这个歌手唱得很好听这个歌手唱得很好听นะครับ这个แปลว่าอะไรครับ这个แปลว่าอันนี้นะครับ歌手แปลว่านักร้องนะครับ นักร้องบวกอันนี้กลายเป็น นักร้องคนนี้นะครับ นักร้องคนนี้เนี่ยนะครับ ช่าง ช่างแปลว่าการร้องเพลงนะครับ ช่างคือการร้องเพลงออกเสียงเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้าง这个歌手唱ก็จะแปลว่านักร้องคนนี้ร้อง ร้องไงต่อล่ะ เต๋อ เต๋อข้างหลังนะครับ จะเห็นว่าข้างหลังช่างเนี่ยจะมีตัวตัวอีกตัวหนึ่งเขียนคำว่าเต๋อ แปลว่าอ่านว่าเต๋อนะครับ ช่างเต๋อ เต๋ออะไรล่ะ เต๋อเป็นคำขยายนะครับ เป็นเหมือนตัวเชื่อมนะครับ เป็นเหมือน จุดเชื่อมว่าร้องเพลง เต๋อ ร้องเพลงได้อย่าง อย่างยังไงล่ะนะครับ ซึ่งคำขยายเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นเหินห่าวทิ้งนะครับ เหินห่าวคือดีมาก ทิ้งแปลว่า การรับฟัง การได้ยินนะครับ เหินห่าวทิ้งจึงรวมกันเป็นคำว่าไพเราะนะครับ ฟังแล้วดีมากนะครับ จึงรวมกันเป็นประโยคนี้เป็น อะไรครับ这个歌手唱得很好听ก็คือนักร้องคนนี้เนี่ยร้องเพลงได้ไพเราะมากนั่นเองนะครับ ต่อมา画家画家แปลว่าจิตรกรนะครับ画家每天画漂亮的画นะครับ画家แปลว่าจิตรกร每天แปลว่าทุกวันนะครับ画画ในตัวนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าในประโยคนี้เนี่ยมีคำว่า画เยอะจังเลยนะครับมีทั้ง画家画漂亮的画เนี่ย画เนี่ยเป็นได้ทั้งคำกริยาแล้วก็คำนามนะครับ画เนี่ยแปลว่าการวาดรูปก็ได้นะครับ หรือว่ารูปภาพก็ได้นะครับ ซึ่ง画ในตัวตรงกลางของประโยคเนี่ยหมายถึง การวาดรูปนะครับ画家每天画นะครับ จิตรกรเนี่ยทุกๆวันนะเขาเนี่ยวาดรูปนะครับ เพี้ยวเลี่ยงก็คือสวยงามครับ วาดรูปที่สวยงาม ทุกวันเลยนะครับเพียวเลี่ยงเต๋อฮว่าเนี่ยเป็นคำคำเดียวกันนะครับแปลว่ารูปภาพที่สวยงามนะครับ ก็คือเป็นอะไรครับ画家每天画漂亮的画ก็คือจิตรกรเนี่ยในทุกๆวันเนี่ยเขาก็ได้วาดภาพสวยๆออกมาทุกวันเลยนั่นเอง ต่อมานะครับ จี้เจ๋อจี้เจ๋อแปลว่านักข่าวนะครับ这位记者写了很多好文章นะครับ这位这位记者กับ这个记者ต่างกันไหมถ้าเกิดว่าเราใช้นะครับไม่ต่างกันแต่ว่าเว่ยเนี่ยนะครับเป็นคำลักษณะนามอีกตัวหนึ่งที่เราใช้เรียกผู้คนได้เช่นกันนะครับ เราอาจจะให้เกียรติถ้าเกิดว่าเราให้เกียรติ ใครหรือว่าอาชีพไหนหรือว่า ผู้อาวุโสในงานต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้คำว่าเว่ยได้นั่นเองนะครับเจ้อเว่ยเหล่าชื่อเจ้อเว่ย จิงฉาสามารถใช้เจ้อเว่ยได้นะครับ ต่อมาจี้เจ๋อเจ้อเว่ยจี้เจ๋อก็คือนักข่าวคนนี้เนี่ยเฉียเหรอ很多好文章เฉียก็คือการเขียนนะครับเฉียก็คือการเขียนทิ้งเฉียก็คือเขียนตามคำบอกนะครับเฉียเนี่ยแปลว่าเขียนนะครับเฉียเลอะเขียนนะครับ เขียนมาแล้วนะครับเหินตัวเหินตัวก็คือเยอะมากนะครับหาวก็คือดีหวนจางก็คือบทความต่างๆนะครับจึงรวมเป็น จึงรวมประโยคนี้เป็น ประมาณว่านักข่าวคนนี้เนี่ยนักข่าวท่านนี้เนี่ย เขียนบทความต่างๆไว้มากมายนะครับเขียนบทความดีๆเนี่ยไว้เอาไว้มากมายเลยนั่นเอง ต่อมา กงเฉิงชื่อนะครับกงเฉิงชื่อก็คือวิศวกรนะครับ我哥哥是工程师他很喜欢他的工作นะครับ พี่ครับประโยคนี้ยาวจังเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันรายตัวนะครับวอคือวอก็คือฉันนะครับเกอเก๋อก็คืออะไรครับเกอเก๋อก็คือพี่ชายวอเกอเก๋อจึงรวมกันเป็น พี่ชายของฉันนะครับจะสามารถใช้คำว่าวอเตอเกอเก๋อได้ไหมได้แต่เราก็สามารถที่จะละเตอออกนะครับแล้วก็เอามาต่อกันเป็นวอเกอเก๋อเลยก็ได้วอตี้ตีวอป้าป่าวอม่าหมาก็คือพ่อของฉันแม่ของฉันน้องของฉันสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับสามารถที่จะใช้วอแล้วก็เอาคำว่าพี่ชายน้องชายเนี่ยมาต่อข้างหลังได้เลยไม่ต้องมีเตอก็ได้นะครับ วอเกอเก๋อก็คือพี่ชายของฉันเนี่ยชื่อชื่อก็คือเป็นกงเฉิงชื่อเป็นวิศวกรวอเกอเก๋อวอเกอเก๋อชื่อกงเฉิงชื่อพี่ชายของฉันเป็นวิศวกร他很喜欢他的工作เขาเนี่ย他ก็คือเขา很喜欢ก็คือชอบมากเหินคือมากใช่ไหมครับ喜欢ก็คือชอบเหิน喜欢เขาเนี่ยชอบมาก เขาชอบอะไรล่ะ他的工作ทาก็คือเขาผู้ชาย เต๋อก็คือของ กงจั่วก็คืองาน งานของเขานะถ้าเราแปลจากเอ่อข้างหลังมาข้างหน้านะ ทาแต่กงจั่วคืองานของเขา กงจั่วแปลว่างานนะครับ แบบอาชีพงานของเขานั่นแหละนะครับ 他的工作ก็คืองานของเขารวมกันเป็น我哥哥是工程师他很喜欢他的工作พี่ชายของฉันเป็นวิศวกรเขาชอบงานของเขามากนั่นเอง ต่อมา 律师律师คือทนายความนะครับ如果你有问题可以找律师帮忙如果你有问题可以找律师帮忙นะครับ แปลว่าอะไรนะครับทนายความทนายความ พี่ครับทำไมประโยคนี้มันฟังแล้วดูยากจังเลยคำไม่เห็นมีหนีมีหวอเลยนะครับ เอาล่ะ รู้กัวแปลว่า ถ้านะครับ ถ้าจริงๆ ถ้าแบบเหมือนภาษาไทยเลยครับ เวลาเราจะพูดคำว่าเออถ้าเกิดผมไปทำอย่างนี้ก่อนจะเป็นอะไรไหมครับเนี่ยเราสามารถใช้คำว่าหรูกัวในบริบทอย่างนั้นได้เลยนะรู้กัววอชื่อสามารถใช้หรูกัวอย่างนั้นได้เลยนะครับรู้กัวคือถ้าหนีคือคุณโยคือมี问题คือปัญหา如果你有问题ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีปัญหา可以可以แปลว่า สามารถโอเคนะครับ可以แปลว่าสามารถ可以找找ภาษาจีนก็คือ หา สามารถหาลู่สือลู่สือคือทนายความ สามารถหาทนายความปางหมาง ความช่วยเหลือนะครับ แปลว่า如果你有问题可以找律师帮忙นะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีปัญหาสามารถที่จะหาทนายความเนี่ยช่วยเหลือได้นะครับ สามารถขอความช่วยเหลือจากทนายความได้นั่นเอง ต่อมา เตียนกง เตียนกงแปลว่า ช่างไฟฟ้านะครับ如果灯坏了可以请电工来帮忙อ่ะเพื่อนๆลองแปลดูนะครับว่าแปลว่าอะไร ตึงตึงตึงโอเค เฉลย如果灯坏了ถ้าเกิดว่าถ้า 灯坏了灯ก็คือไฟนะครับ 灯แปลว่าไฟ坏เนี่ยแปลว่าเสีย 灯坏คือไฟเสีย เลอคือแล้ว ถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยมันเสียไปแล้วแล้วก็นะครับ可以สามารถที่จะชิงชิงไปคือการเชิญนะครับ เชิญ可以请电工电工คือเชิญ ช่างไฟฟ้า หลายหลายคือมา มาปางหมางมาช่วยเหลือนะครับ如果灯坏了可以请电工来帮忙นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเสียแล้วแล้วก็สามารถที่จะไปเชิญช่างไฟเนี่ยมามาช่วยได้นะ มาดูแลมาซ่อมแซมได้นะครับ ต่อมา เมื่อกี้ช่างไฟไปแล้ว อันนี้เป็นช่างประปาบ้างนะครับก็คือ水管工水管工ก็คือช่างประปานะครับ我家昨天请了一位水管工他修得很好我家我家คืออะไรครับ我家我คือฉันเจียคือบ้าน บ้านของฉัน ก็เมื่อวานบ้านฉันเนี่ย บ้านฉันนะ บ้านฉันนะ อย่างเงี้ยนะครับ เข้าใจไหมบ้านฉันเนี่ยคือใช่เป็นเหมือนใช่เป็นเหมือนคำนามนะครับ เวลาเราพูดอ่าเช่นเราอาจจะคุยกับเพื่อนอยู่ว่า เออเฮ้ยไอ้ต๋องเมื่อวาน เออบ้านเลี้ยงอะไรวะ บ้านต๋องเลี้ยงอะไรวะอ่ะปีใหม่เลี้ยงอะไรนะครับต๋องก็บอกอ๋อเมื่อวานบ้านเราเลี้ยง เค เอฟ ซี อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งวอเจียเนี่ยก็คือบ้านบ้านฉันเนี่ย บ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ บริบทอย่างนั้นนะครับวอเจียจัวเทียน เมื่อวานจัวจัวเทียนแปลว่าเมื่อวานนะครับวอเจียจัวเทียน เมื่อวานบ้านฉันเนี่ยนะครับ请了一位水管工请ก็คือเชิญ一位一位ก็คือท่านหนึ่งนะครับ水管工นะครับก็คือช่างประปา เมื่อวานเมื่อวานบ้านฉันเนี่ยนะครับเชิญช่างเชิญช่างประปามาคนหนึ่งเขาเนี่ย他修得很好他คือเขา修ก็คือการซ่อมแซม修得得ก็คือคำขยายใช่ไหมครับ ว่าซ่อมได้เป็นยังไงบ้าง ซ่อมได้อย่าง很好คือดีมากนะครับ ตามบริบทแล้วนะครับ แปลเป็นไทยประมาณว่า เมื่อวานบ้านของฉันเนี่ยจ้างช่างประปามาเขาเนี่ยซ่อมได้ดีมากนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยบ้านของฉันเนี่ยมีปัญหาเรื่องท่อน้ำแน่นอนนะครับ อาจจะมีปัญหาเลยต้องเชิญช่างประปามาแล้วเขาเนี่ยก็ซ่อมแซมปัญหาเนี่ยได้ดีมากนะครับ ซ่อมท่อได้ดีมากอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จบแล้วนะครับในส่วนของคำศัพท์ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คำศัพท์หรอกนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น clickbait นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูในส่วนของเนื้อหาที่มีการจัดเรียงไว้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของผมก็คือต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ศัพท์นะครับ ย้ำลงไปย้ำลงไปเรื่อยๆ คืออาชีพเนี่ยรู้ไว้ก็ดี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าอาชีพก็คือในส่วนของคำพื้นฐานต่างๆ请了应该一位我哥哥คำพูดนี้เนี่ยนะครับเป็นคำพื้นฐานที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะสามารถที่จะรู้แล้วก็จดจำแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคำพื้นฐานที่อาจจะมีประโยชน์ในการเรียนต่อหรือว่าการทำข้อสอบนะครับ ซึ่งผมก็จะทำเป็นคลิปเนื้อหาสไตล์อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ที่มีหมวดหมู่เป็นกิจจลักษณะ แล้วก็ได้ย้ำนะครับในส่วนของคำศัพท์เก่าที่เราเคยเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ อยู่ในประโยคที่ว่าผมทำขึ้นมาข้างล่างนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะศึกษาคลิปอื่นๆนะครับ ต่อแล้วก็ลองแต่งประโยคขึ้นมาเพื่อให้การสอนหรือว่าการเรียนรู้เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และยังสามารถส่ง fan art และสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่เพจ Donovan Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ